สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำ สูตรเลขออกวันวันอังคารครับสำหรับเลขออกสำหรับวันอังคาร เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่น่าติดตามอยู่เหมือนกัน เป็นสูตรประจำวันครับ เฉพาะเลขที่ออกวันอังคาร ผมจะย้อนไปให้ดูตั้งแต่ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดนั้น วันอังเข้าออกวันอังคาร ปีหกเจ็ด จะมีอยู่สามครั้งครับที่ออกวันอังคาร ปีหนึ่งนะครับมีอยู่สามครั้งสำหรับปีหกเจ็ดแต่ผมย้อนไปให้แค่สอง สองครั้งพอ ก็จะเป็นงวดเนี่ยครับ งวดที่หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสี่ปีหกเจ็ดครับ เป็นวันจันทร์ครับ แล้วเลขก็มาออกวันอังคาร นี่ครับผม หมายไว้ให้ก็คือวันอังคารนี่ครับ จะเริ่มจากงวดนี้ให้ก่อนครับ แล้วผมก็เอา เลขวันจันทร์มาตั้งข้างบนนี่ไว้ ส่วนเลข ที่จะออกวันอังคารนี้จะใช้เลขตัวนี้ครับ ใช้เลขหน้าสามตัวครับครั้งที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเหมือนกันเอาแต่ครั้งที่หนึ่งครับทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง แต่ว่าผมจะเริ่มจาก เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งก่อน ครั้งที่หนึ่งเขาออกเจ็ดเจ็ดแปด ผมจะเอาสามตัวนี้ครับบวกกันแล้วได้สองตัว เจ็ดเจ็ดได้สี่ครับเจ็ดแปดได้ห้าก็จะได้สี่ห้าแล้วก็มารวม เลขสองตัวบนครับก็คือศูนย์สาม ก็จะได้สี่ห้าสาม ส่วนชุดที่สองก็จะเป็นเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง จะเอาสามตัวนี้บวกกันครับ ตรงนี้จะได้หนึ่งสอง แล้วก็บวกสองตัวล่างอีกคู่หนึ่งก็จะได้เจ็ด ก็จะเป็นหนึ่งสองเจ็ด มาดูสูตรครับ ก็จะเป็นสี่ห้าสาม ชุดหลังก็จะเป็นหนึ่งสองเจ็ด ทีนี้ก็บวกร้อยมาลัยกันลงมาครับ เอาสามตัวข้างหน้านี่บวกกันก่อนครับจะได้สองตัวตรงนี้จะได้เก้าแปด ชุดที่สองก็จะได้สาม เก้า ทีนี้บวกร้อยมาลัยกันลงมาครับ จะได้เจ็ด ได้หนึ่งแล้วก็ได้สอง ได้แปดได้สาม ได้หนึ่ง เลขตรงนี้ครับ มาข้างบนตลอดเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู เราได้เลขหนึ่ง หนึ่งแล้วนับเพิ่มไปสองครับ สองแล้วสาม สามแล้วสี่ สี่นับข้ามไปสองแต้มครับก็จะเป็นหก เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่า วันอังคารถัดมาเลขออกอะไรคือวันอังคาร ก็จะได้เลขตัวนี้ครับ ออกสามสามหกสองหนึ่ง สำหรับงวดที่ออกวันอังคาร เข้าไปที่สามสามหก ตรงนี้ได้สามหกครับ สองตัวบน และตรงนี้ได้สองหนึ่ง พอเลขออกไปที่ สามสามหก สองตัวล่างออกสองหนึ่ง แล้วผมจะให้ท่านดู เลขล่าง อีกสูตรหนึ่งเอาเลขหนึ่งมาตั้งตรงนี้ครับ หนึ่งนับเพิ่มไปสองจะเป็นสาม สามแล้วสี่ สี่แล้วเจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็ศูนย์ ทีนี้บวกกันเป็นคู่คู่ครับหนึ่งสามจะเป็นสี่ สี่เจ็ดก็จะได้สิบเอ็ด แปดศูนย์ก็จะได้แปด ฉะนั้นแถวนี้ครับ จะมีหลัก สิบหรือว่าหลักหน่วย ของสองตัวล่างอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ให้เน้นตรงกลางตรงนี้อย่างเดียวครับ ทำไมผมบอกว่าให้เน้นตรงกลางเดี๋ยวท่านดูสูตรต่อไปครับ เขาจะอยู่ตรงกลางตลอดสำหรับเลขล่าง และทีนี้เอา คู่ของเขา พอล่างออกไปที่สองหนึ่งเขาจะมีคู่ของเขาครับ ให้เอาเลขแถวหน้านี้บวกกัน บวกกันลงมาครับหนึ่งสี่ หนึ่งบวกสี่ตรงนี้ครับ จะได้ห้า สี่บวกแปดได้สิบสอง แล้วก็เอาแปด ศูนย์นี่ครับศูนย์บวกแปดตรงนี้จะได้แปด จากนั้นเลขสี่สามตัวฝั่งนี้จะมีคู่ชุดของสองตัวล่างครับ เราเอาหนึ่งเป็นหลัก เห็นไหมครับ เลขออกไปที่ สองหนึ่งก็มีเลขสองอยู่ฝั่งนี้ ถ้าจับคู่ชุดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งห้า หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งแปด กลับตัวเลขครับ ก็จะมีห้าหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง ฉะนั้นเลขก็เข้าไปที่สองหนึ่งหนึ่งสองนั่นเนี่ยครับ มีอยู่ชุดหนึ่งครับ สำหรับเลขสองตัวล่าง ฝั่งนี้มาบนครับ ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆฝั่งนี้มีสองตัวบนอยู่ครับ ต่อไป งวดต่อไปครับ จะมาเริ่มจาก ปีหกเจ็ดเหมือนกัน ปีหกเจ็ดอีกงวดหนึ่ง สำหรับปีหกเจ็ดงวดที่จะออกที่หนึ่งวันวันที่หนึ่งทับสิบปีหกเจ็ด ก็เหมือนเดิมครับเอาศูนย์ศูนย์แปดนี่ครับบวกกันตรงนี้จะได้ศูนย์แปด แล้วมาบวกตรงนี้อีกหกสองก็จะได้แปด ฉะนั้นก็จะได้ศูนย์แปดแปด ชุดที่สอง ตรงนี้บวกกันก็จะได้ห้าสาม มารวมกับสามเจ็ดก็จะได้ศูนย์ฉะนั้นก็จะได้ห้าสามศูนย์ครับ อันนี้เป็นสถิติของเลขออกวันอังคารครับ ได้แปดได้หก ได้แปดได้สาม ได้สี่ สี่หนึ่ง แปดห้า แล้วก็สาม สามนับไปครับสี่ ห้า หก แล้วก็แปดครับ วันอังคารถัดมาเลขก็ออกไปที่หกหกห้าห้าเก้าครับ ก็ตรงนี้มาอีกครับหกห้าห้าหก ที่แน่ๆตรงนี้นี่มีมีเลขสองตัวบนอยู่ด้วยครับ สำหรับวันอังคารเขาจะมาแบบนี้เลยครับสำหรับสูตรนี้ แล้วก็เอาเลขสามมาตั้งข้างบนตรงนี้ครับ สามห้าหก เก้า ศูนย์ แล้วก็สอง บวกกันเป็นคู่ๆครับเพื่อหาเลข สองตัวล่างครับ ตรงนี้จะได้แปด ได้ห้า ได้สอง เห็นไหมครับผมบอกว่าตำแหน่งตรงกลางเนี่ย เขาจะมาเลขล่างตลอดเลยเฉพาะตัวกลางนี่ครับ นี่ครับเลขตรงกลางตรงนี้ ผมถึงได้เน้นบอกว่าให้ดูตรงกลางตรงนี้ เพราะเลขตรงกลางนี่เข้ามาทุกงวดครับเฉพาะวันอังคารนะครับ แล้วทีนี้ก็เอาเลขคู่หน้านี่ครับบวกกันอีกทีหนึ่ง สามบวกหกได้เก้า อันนี้จะเป็นคู่ของเขา ที่จะมาคู่กับเลขห้า หกบวกศูนย์ได้หก สองบวกสองตรงนี้จะได้สี่ นี่ครับเราก็จะได้คู่ชุดคือแถวนี้ แล้วเลขออกอะไรครับสองตัวล่างห้าเก้านะครับเก้าอยู่ตรงนี้ ได้ห้าเก้าครับ จับคู่ชุด เราก็จะเดินด้วยเลขห้าอย่างเดียวครับ จะได้ห้าเก้า ห้าหก แล้วก็ห้าสี่ อันนี้มันต้องกลับตัวเลขครับเพราะว่างวดนี้เข้ามาตรงๆเลย ต้องกลับตัวเลขครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรวันอังคารครับ คือตัวเลขเข้ามาแบบนี้เลยครับ ต่อไปครับ จากปีหกเจ็ดแล้วเข้าปีหกแปดงวดแรกครับที่เป็นวันอังคารสำหรับปีหกแปด ก็จะใช้เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับเหมือนเดิม เอาสามตัวบวกกันตรงนี้จะได้เก้าสองเพราะว่าสี่ห้าเจ็ดก็จะได้เก้าสอง มารวมหกสามครับจะได้เก้าฉะนั้นก็จะได้เก้า สองเก้า นี่ครับเก้าสองเก้าแล้วก็ ชุดที่สองเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะได้สี่สี่ มารวมกับสองตัวล่างสามสองก็เป็นห้าก็จะได้สี่สี่ห้า อันนี้เป็นการทำสถิติเลขออกวันอังคารครับ กำลังวันนี่ก็สำคัญครับสำหรับเลขของกำลังวันแต่ละวัน จะได้หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ได้แปดเก้า ได้สองได้เก้าได้เจ็ด ได้หนึ่งได้หก ตัวสุดท้ายได้เลขเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปครับแปด เก้าแล้วก็ศูนย์ นับข้ามแต้มไปอีกสองครับก็จะเป็นสอง เลขห้าตัวเนี่ย จะมาสองตัวบนอยู่คู่หนึ่งครับ แล้วปีหกแปดงวดแรกของวันอังคารครับ เลขออกไปหกแปดเจ็ดสามหก สองตัวล่างออกสามหก ก็ตรงนี้ก็จะเข้าไปที่แปดเจ็ดตรงนี้ เราก็เอาเลขเจ็ดมาตั้งตรงนี้ เจ็ดแล้วเก้า เก้าแล้วศูนย์ ศูนย์แล้วสาม สามแล้วสี่ สี่นับเพิ่มไปสองจะเป็นหก เจ็ดเก้าได้สิบหก ศูนย์สามได้สาม เห็นไหมครับ เลขตัวกลางเนี่ยเขาจะมาล่างตลอด แล้วงวดนี้ เขามาสองตัวเลยครับ เลขตรงกลางก็มาเลขข้างบนนี่ก็มา เพราะว่าสองตัวล่างเขาออกไปที่สามหก แต่เราจะต้องเอาคู่หน้านี้มาจับอยู่ดีครับ เอาเจ็ดบวกศูนย์ครับ นี่ครับ เจ็ดบวกศูนย์ตรงนี้ ก็จะได้เจ็ด ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่ แล้วก็เอาหกบวกศูนย์ตรงนี้ครับ จะได้หก เห็นไหมครับ เขาจะมีคู่ชุดของเขาอยู่ แต่บังเอิญว่างวดนี้เข้ามาแถวเดียวกัน นี่ครับเลขหก ตรงนี้ก็สามหก แต่เลขสามนี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ สำหรับ เลขตรงกลางนี้ ก็จับคู่ชุดก็จะมีนี่แหละครับ สามเจ็ด สามสี่ สามหก งวดนี้ก็ตรงๆเหมือนกันครับ ปีหกแปดนี่ก็ก็ยังจับคู่ได้ตรงๆอยู่ แต่เราต้องกลับตัวเลขครับ เพราะว่าเป็นล่างอย่างเดียวไม่ได้ขึ้นข้างบน ยังไงต้องกลับตัวเลขครับ อันนี้ห้าเก้าก็เนี่ยครับ มาตรงนี้ อันนี้สามหก มาตรงนี้ เลขออกสามหกสองตัวล่าง ส่วนหกห้าอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ออกอะไรครับแปดเจ็ด ก็มาออกแปดเจ็ด อันนี้เป็นสูตรของวันอังคารครับ เดี๋ยวเรามาดู งวดวันอังคารที่หนึ่งทับเจ็ดครับ ปีหกแปดเหมือนกัน อันนี้ปีหกแปดนี่ ปีแรกนี่ งวดออกวันอังคารงวดแรกครับ นี่ครับ เพราะว่าเลขออกไปที่ หกแปดเจ็ดสาม สามหก วันอังคารครับหนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสี่ ทับ หกแปดก็เดือนเมษายนนะครับวันที่หนึ่ง ที่เลขออกหกแปดเจ็ดสามหก ส่วนอันนี้เป็นปีหก ปีหกเจ็ดครับหนึ่งทับสิบ ปีหกเจ็ด สองงวดผมย้อนให้ดูสองงวด อันนี้ก็วันที่สิบหกทับสี่ ปีหกเจ็ดเหมือนกัน เรามาดูงวด วันที่หนึ่งทับเจ็ดปีหกแปดครับ ก็เลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งเหมือนเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะได้หนึ่งแปดมารวมกับตรงนี้ เก้าสองจะได้หนึ่งฉะนั้นก็จะได้หนึ่ง แปดหนึ่ง ชุดแรกจะได้หนึ่งแปดหนึ่งครับ หนึ่งแปดหนึ่งชุดที่สอง ก็จะเป็นหกเจ็ดหก จะได้เก้าเก้า แล้วก็สามสาม แปด สองหก ศูนย์แปด แล้วก็แปดครับ แปดนับเพิ่มไปครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นับเพิ่มไปสองแต้มครับจะเป็นสาม นี่ครับ เลขนี้ก็จะไปตรงกับ เลข หลักสิบสองตัวล่างครับ งวดนี้ได้เก้าศูนย์สามเหมือนกัน มันบังเอิญไหมครับที่ว่าเลขมันจะมามาตรงกันขนาดนี้ สูตรคนละสูตรครับ แล้วทีนี้จะเอาแปดมาตั้งตรงนี้ครับ แปดสองก็เป็นศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่ ห้า แล้วก็เจ็ด นี่ครับแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ตรงนี้จะได้เลขแปด ได้เลขห้า ได้เลขสอง เอาเลขตรงกลางอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้เลขห้าครับ สำหรับเลขล่าง ห้าจะมาคู่กับอะไรครับ เอาแถวหน้านี้มาบวกกัน แปดบวกหนึ่งครับ จะได้เก้า หนึ่งบวกห้า จะได้หก เจ็ดบวกสอง จะได้เก้าครับ นี่ครับคือสูตรของเลขวันอังคาร ทีนี้ก็จะมาจับคู่ครับ งวดนี้จะมาน้อยชุดผมว่าเพราะมีเลขเลขชนกันอยู่สองตัวก็คือเลขเก้า เท่านั้นจะได้ห้าเก้า ห้าหก กับตัวเลขก็จะได้เก้าห้า แล้วก็หกห้า เพราะว่าปี หกเจ็ด ห้าเก้านี่เขาออกครั้งหนึ่งครับวันอังคารเห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้ห้าเก้าเก้าห้า เลขออกห้าเก้า งวดที่หนึ่งทับสิบปีหกเจ็ด งวดนี้มาดูงวดวันที่ หนึ่ง ทับเจ็ด ทับหกแปดครับ สามตัวนี้ มีเลขที่ตรงกับหลักสิบล่างอยู่สามตัวก็คือเลขเก้าเลขศูนย์เลขสาม ชุดสองตัวล่าง นี่ครับ ให้ท่านสังเกตเลขตรงกลางนี่ครับ เขาจะมาหลัก เลขล่างอยู่ทุกงวดครับ งวดแรกนี่ มาหลักหน่วยออกไปที่สองหนึ่งก็จะมีคู่ชุดสองหนึ่ง งวดถัดมาวันอังคารเหมือนกัน ก็ได้เลขห้า งวดนี้นี่มาหลักสิบเลยครับ วันอังคารอีกงวดนี้ก็มาหลักสิบ เดี๋ยวมาดูงวดนี้ครับ ว่าจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยสำหรับงวดวันที่หนึ่งทับเจ็ดครับวันอังคารครับอันนี้คือสถิติของวันอังคารครับ เป็นสูตรของเลข วันอังคาร ก็เอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับสูตรนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ